สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาดูนะครับ ปั๊มน้ำอีกเช่นเคยนะครับสูบน้ำบ่อนะครับ ใส่นาข้าวนะครับ แปลงนี้นะครับแปลง ประมาณไร่กว่านะ ดูนะปริมาณน้ำออกนะครับท่อ2 นิ้วนะครับ ผมเดินเครื่อง ระยะ เบานะครับ ไปถึงกลางๆนะครับ ที่พามาดูวันนี้ก็มัน ที่ผมทดมอเล่นะครับ มอเล่ตัวนู้นนะครับแต่ก่อนผมใช้4 นิ้วนะครับ4 นิ้วตัวนี้3 นิ้วนะครับ แต่นี้ผมเปลี่ยนมา ใช้เป็น5 นิ้วนะครับจากตัวนี้นะครับ เป็น5 นิ้วอันนี้ก็3 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ที่ผม เก็บข้อมูลนะครับก็ ใช้มอเล่5 นิ้วนะครับเป็นตัวทด ก็ประหยัดน้ำมันดีนะครับ ปกติผมจะใช้มอเล่ตัว4 นิ้วนะครับ ผมจะเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ เครื่องจะทำงานได้ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับที่ผมเก็บข้อมูลจับเวลานะครับ แต่พอมา ใช้มอเล่5 นิ้วนะครับเพิ่มเป็น5 นิ้วนะครับ นี่ก็3 นิ้วเท่าเดิมนะครับ ผมเติมน้ำมันตั้งแต่6 โมงนะครับตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ 6-7 ชั่วโมงแล้วนะครับ เขาก็ยังทำงานอยู่นะครับน้ำมันก็ยังไม่หมดนะครับแสดงว่าการทดมอเล่เป็น5 นิ้วนะครับ แล้วก็เดินเครื่องเบาๆนะครับ อัตราการไหลของน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับเต็มท่อดี2 นิ้ว ก็ค่อนข้างประหยัดนะครับ ก็ประหยัดดีนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ตามที่ ได้แปลงนะครับ แปลงประดิษฐ์ประดอยนะครับ ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ โอเคนะครับเป็น ผลงานที่น่า <laughs> ภูมิใจแอบภูมิใจนิดๆนะครับว่า มันก็ช่วยประหยัดน้ำมันดีนะครับจากปกติ ก็เติม ถังหนึ่งก็ได้ประมาณ4 ชั่วโมงแต่เนี้ยถังหนึ่งก็ได้ประมาณ7 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเขาก็ยังไม่หยุดนะครับ แสดงว่า เขาก็ทำงานได้อีก นะครับเดี๋ยวขอดูน้ำมันหน่อย ครับดูครับ น้ำมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ น่าจะได้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ฝากเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องอัตราทด การทด ระบบสายพานระบบมอลเล่นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ประยุกต์มาจาก จักรยานนะครับ จักรยานที่ผมเคยปั่นนะครับ มันมีจักรยานมีเกียร์นะครับ ผมก็ลองทดดูทดเข้าทดออกโอ้แบบนี้ผมก็นำมาประยุกต์ใช้กับเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ สวัสดีครับ